ครับสวัสดีครับผมวายควันหอมวันนี้ท่านผู้ชมเรามาอยู่กันที่ ร้านเก่งออโต้คาร์นะครับอ่า ผมมาหาถัง ที แซด อาร์ หนึ่งใบ ไม่รู้ที่จะมีหรือเปล่านะครับคิดว่าน่าจะมีนะฮะตอนนั้นเมื่อกี้สักพักกูก็เลยไปเลยร้านเข้าไปนะครับ ข้างในก็จะเป็นโกดังตรงนี้ หรือไม่อยากดูช่องกูแล้วคนอื่นก็ทำช่องเยอะแยะแล้วใช่ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามีถัง ที แซด อาร์ ไหม เราจะไปดูถามพนักงานนะฮะ โอ้ยรถเพียบเลยนะครับ ท่านผู้ชมเราไปดูข้างในนะครับ เห็นว่าข้างหน้าหน้านี้บางคันเขาก็ขายนะครับ ที่นี่ก็รู้สึกคนมาทำคลิปเยอะใช่ไหมฮะผมก็ดูแล้วแหละแล้วกูก็ขับรถเลยไปใครที่จะมาร้านนะครับก็มึงก็ไม่ต้องไปถามหมุดนะฮะหมุดที่ว่าไปร้านเก่งออโต้คาร์แม่งพาไปมั่วชิบหายเลยนี่ท่านผู้ชมมีไอ้นี่นะครับไมโครแปดสิบใช่ไหมสีเขียวนะฮะ ตอนนั้นผมเห็นว่ามันกว้างเหมือนเฮีย <laughs> ทำไมทำไมดูในคลิปคนอื่นมันกว้าง เออท่านผู้ชมมันมันก็กว้างนะครับ โอ้ ก็เยอะนะครับ โอ้นี่นี่นี่ท่านผู้ชม ที แซด นะครับอันนี้เป็น ที แซด ตัวสุดท้ายนะฮะ โอ้มี อ้าวไมแฟดเปิดอ้าวเปิดเปิดไปแล้วกันนะ โอ้มีพวกมีพวกตัวนอกด้วยนะครับบีดธรรมดาก็มีนี่กูมาหาถังหรือกูมาทำอะไรเนี่ย มีท่อด้วยนะครับเพียบเลย รู้สึกว่าจะขายหมดนะครับ อันนี้คือเขาเขาให้กูเดินมาดูเองเลยนะฮะ <laughs> ให้เดินมาดูเองเลย โอ้ โอ้ยท่านผู้ชมเราเจอถังครับ อุ้ยไม่ผุว่ะ คืออันนี้ผมจะเอาไปใส่รถลูกค้านะครับไม่ผุว่ะมาถึงนี่แล้วผุ <laughs> นี่มันต้องมีดีๆสักตัวแล้วแหละมีสักใบแล้วไปดูโซนถังนู้นดีกว่าท่านผู้ชม เข้าไม่ได้ไหมวะ เอ้ามาเข้าไม่ได้ เขาบอกว่ามีแต่ถังผุนะครับอันนั้นเป็น อันนี้อะไรเนี่ย ไอ เอส เหรอ ไปดูนะท่านผู้ชมมีใบนะครับ อันนี้น่าจะขายนะ อันนี้เป็นถังถังเหมือนจะเป็นตัวสุดท้ายอ่ะมันลายตัวสุดท้ายแต่ว่า ถ้ามันผุไม่ได้ท่านผู้ชมมันจะผุไม่ได้นะครับ ที่กูให้ดูไม่ใช่นะกูส่องแฟลชมองมันผุหรือเปล่า มองไม่เห็นอ่ะแต่เขาบอกว่ามันมีที่ผุอ่ะ กูก็ไม่กล้าหยิบลงมา เดี๋ยวเราไปดูดูก่อนแล้วกันท่านผู้ชมเราไป survey หาดูที่มันสวยๆนะครับ อันนี้ไม่รู้นะว่าเขาจะแยกจากรถด้วยหรือเปล่านะครับ อันนี้อันนี้อะไรเนี่ยคาจิว่าเหรอใช่ไหม อันนี้เป็น ครับคาจิวาสเตล่ารถ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มีวาล์วนะฮะ เป็นรถอิตาลีสัญชาติอิตาลีนะครับ นี่เก็บงาน อ๋อ ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ คู่แข่งแดดเลยนะฮะโหทำไมลีดมันใหญ่อย่างวะ อ้าว เสื้อไม่มี <laughs> ให้ดูเสื้อเสื้อไม่มีนะครับ เสื้อถอดไปแล้ว โอ้ท่านผู้ชมอันนี้เป็นถัง ที แซด ตัวสุดท้ายนะครับ ผุแม่งเอ้ย อันนี้ท่านผู้ชมอันนี้เป็น Honda Fighter นะครับ Fighter หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตัวนี้ที่ผมเอาลูกสูบมันไปใส่ใน อ่า แอล เอส ผมนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มีวาล์วนะครับ เป็นน่าจะเป็นเสื้อลมตัวเดียวที่ว่ามีวาล์วนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูวาล์วมันนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือวาล์วไอเสียนะครับ เป็นวาล์วกลนะฮะ นี่นะครับ เหมือน เค อาร์ เป็นวาล์วกลแต่เป็นรถหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ อ่าวาล์วเปิดปิดไอเสียนะครับ Fighter หนึ่งร้อยสามสิบห้า โคตรอยากได้เลยแต่ว่าอะไหล่ถ้าจะหายากนะครับ ท้ายท้ายเป็นเอกลักษณ์ชิบหายเลย น่าจะตัวแข่งกับ อาร์ เอ็กซ์ แซด นะครับ อ๋อ เห็นเห็นจะจ่ามันเป็นแบบนี้นี่เองนะฮะ ถังน้ำมันมัน ฝาถังตรงนี้มันดูแบบทันสมัยล้ำดูล้ำมากนะครับ ถ้าเทียบจากสมัยก่อนเนี่ย จะดูล้ำมากดูเหมือนกับพวกเห็นไหม ที แซด นะครับ มันจะเป็นแบบธรรมดานะ อันนี้มันดูแบบดูล้ำสมัยเหมือนยุคอวกาศนึกออกไหม อันนี้ฝาจมนะครับ ฝาจมนี่ผุปะวะ ไหนๆมันก็อยู่ตรงนี้แหละ โอ้ยมีแต่สนิม เฮ้ยมันมันก็พอก็พอใสอยู่นะ มันจะล้างได้ไหมท่านผู้ชม อ่านะครับ มันเหมือนใบนี้จะไม่ผุนะ แต่ทีเนี้ยมันมีสนิมข้างในเราจะล้างยังไงครับ เออท่านผู้ชมใบนี้แม่งไม่ผุว่ะ เหมือน เหมือนจะโชคดีหน่อยๆนะครับ นี่มันถังตัวสุดท้ายนี่หว่า ทำไม ทำไมที่นี่ตัวสุดท้ายมันเยอะจังเลย ตัวสุดท้ายผมไม่อยากเอาไปนะครับ คือมันเนี่ยมันเป็นฝาแบบนี้มันเป็นฝาแบบ แอล เอส นะครับ แล้วฝาแม่งหายากชิบหายเลย ฝามันค่อนข้างจะราคาแพงนะครับ โอ้ท่านผู้ชม อันนี้เอ่ออะไรวะ อันนี้อะไรเนี่ย เอ อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรอ รถหม้อน้ำตัวแรกนะครับ ในประเทศไทย ทำไมคันมันใหญ่อย่างวะ คือ เอ อาร์ ท่านผู้ชมคันมันใหญ่มากนะครับ ผมดูในรูปมันเหมือนว่ามันจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ใช่ไหม แต่ดูตัวจริงแล้วผมมันใหญ่มากท่านผู้ชม มันมันใหญ่ใหญ่พอๆกับ อาร์ จี วี นะครับ พอๆกันเลย หรือว่ามันดูแบบว่ามันมันอยู่เยอะมันเลยดูใหญ่ อันนี้ทำไมใส่คาบูเดตไปแล้ว อันนี้อะไรวะ ไม่เหมือน อาร์ เอ็กซ์ แซด เลย เหมือน อาร์ เอ็กซ์ แซด เลยฮะ เฮ้ยมี อาร์ จี วี ด้วย เอ๊ะเขาจัดโกดังใหม่หรือเปล่าท่านผู้ชม ตอนผมดูในคลิปคนอื่นมันมันเหมือนมันไม่ใช่แบบเนี้ย ใช่ไหมหรือมันอีกที่หนึ่งวะ อ๋อ อาร์ จี วี นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย จี ที เอ็กซ์ นะครับ Kawasaki จี ที เอ็กซ์ น่าจะตัวก่อน จี ที โอ ใช่ไหม เออ มี มี คือมีแต่รถหายากนะครับ อันนี้อะไรนี่แกมมาธรรมดานะฮะ อันนี้น่าจะเป็นแกมมาหนึ่งใช่ไหม โอ้ท่านผู้ชมครับบูแกมมาครับ เออ อะไรเป็นซากเป็น <laughs> เป็นขี้ไปละ อันนี้น่าเป็นน่าจะเป็นแกมมาหนึ่งใช่ไหม ถ้าแกมมาสองมันจะมีจะมีคีบตรงนี้ใช่ไหม เออ แกมมานะครับ อันนี้อะไรอ่ะนี่ อาร์ จี วี โคตรอยากได้เลย ตอนนี้กูมาทำอะไรเนี่ย ถังมีแต่ผุแล้วครับไอตัวไม่ผุไม่เป็นไอ มันเสือกเป็นตัวสุดท้าย นี่ท่านผู้ชมเคยเห็นกันไหมครับ นกยักษ์ เอฟ เอส เอ็กซ์ อ่า Honda เอฟ เอส เอ็กซ์ นะครับ ตัวสุดท้ายของค่าย Honda ใช่ไหม เคยไปอ่านเจอนะครับ เป็นรถทัวริงที่ขี่สบายมาก เป็นรุ่นที่ขี่สบายแต่ว่าในยุคเศรษฐกิจฟองสบู่แตกไปประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ เจ้าตัวนี้เลยต้องหยุดผลิตไปนะฮะ เครื่องก็เป็น เอ็น เอส อาร์ หมดนี่แหละ แต่ว่าเขาบอกว่ามันออกแบบมาเป็นรถทัวริงที่ขี่สบายมากนะครับ แล้วก็หายากมาก มีไม่กี่เอ่อ ร้อยคันหรือพันคันนะครับ ในประเทศไทยนะฮะ ไอ้เจ้าคันนี้อยู่ที่ เอ้ย มันติดเป็นคันที่เท่าไหร่วะ เออ คันนี้คันที่ประมาณ เก้าพัน นะครับ ใช่ไหม เก้าพัน หรือ สามพัน ผมดูไม่ออกนะครับ เก้าพัน ใช่ไหมเนี่ย เออ หลักพันนะครับ อันนี้ อันนี้ เอฟ เอส เอ็กซ์ อีกคันหนึ่งนะครับ อันนี้คันที่เท่าไหร่วะ ก็ไล่ๆอ่ะ มันนับจากตรงไหนวันเลข เอา เอาเป็นว่ามันมีน้อยนะฮะ คิดง่ายๆว่ามันมีน้อย อันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ Honda ท่านผู้ชม Honda อะไรวะ อันนี้น่าจะเป็นตัวนอกนะครับ น่าจะเป็นรถตัวนอก น่าจะเป็นตัวนอกนะ เพราะว่าตัวนี้ไม่เคยเห็นนะครับ ดิสแบบนี้ น่าจะส่งไปทางมาเลมากกว่ามั้ง เฮ้ย เราเจอถังแล้ว มันจะหล่นมาใส่หัวผมไหม มันบุบ มันผุปะวะ ดูไม่ออก อ้าว ถังนี่อยู่เพียบเลย คือแบบไม่รู้เขาไว้สูงหรือกูเตี้ยนะฮะ ไอเนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมไอพวกสีที่กำลังพองๆอย่างนี้นะครับ ถ้าเห็นอย่าไปเอานะ ไอพวกพองๆเนี่ยคือมันกำลังจะผุนะครับ ถังมันกำลังจะผุนะพวกพองๆเนี่ย ผมว่ามันมีแหละอันดีๆมันมีแต่ผมหยิบไม่ถึง อยากได้แบบกูอยากได้บันไดมาก เดี๋ยวเราเดินสำรวจอีกแป๊บหนึ่งนะฮะ <laughs> แล้วค่อยไปเรียกพนักงานมาช่วยกูหยิบดีกว่า กูหยิบไม่ถึง ครับผมเขาบอกดูก่อนเลยฮะ ดูก่อน เดี๋ยวค่อยเรียกเขามาหยิบกูหยิบไม่ถึง อันนี้มีสี่จังหวะนะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นโกดังโกดังเก็บรถที่น่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ นี่อะไรอ่ะ เอ้า วี อาร์ นี่หว่า โอ้ท่านผู้ชมคันนี้รู้สึกว่าจะแปลงคล้ายๆคาเฟ่นะครับ วี อาร์ นะฮะ นี่อะไรอ่ะ นี่ก็มีไฟเตอร์มาหมกอีกแล้วนะครับ ใช่ไหมไฟเตอร์ไหม เหมือนไม่ใช่ น่าจะใช่นะครับไฟเตอร์เฮ้ย นั่นอะไรวะ มีตัวนอกคือกูอยากเดินไปดูมากนะครับ ไหนๆเราก็มาแล้ว เราก็ดูดูเดินเดินเข้าไปมันจะมีตัวอะไรมากัดตีนกูไหมเนี่ย เออ อันนี้เป็นตัวสองจังหวะนะครับ ที แซด อาร์ เหรอ ที แซด อาร์ ตัวไหนวะ ร้อยยี่สิบห้าเหรอ นี่ท่านผู้ชมมันเขียน ที แซด อาร์ นะครับ ตัวไหนอะ นี่ก็น่าจะเป็นตัวนอกเช่นกันนะครับ แต่ว่าไม่รู้ตัวไหน ร้อยยี่สิบห้าป่ะ คาบูเล็กจังเลย อันนี้เป็นซูซูกิ เอ่อ ตัวนี้อะไรวะ ตัวนี้แกมมาหรือแฟตวะ ตัวนี้แฟตนะครับ เอ่อ แฟตร้อยสิบนะครับ เอ่อ อา เครื่องอากิระคงวิกเตอร์นะครับ ที่เคยพูดพูดไปนะฮะ เจ้าตัวนี้ก็ ล้อเล่นไม่ได้นะฮะ ร้อยแปดสิบเดิมๆเลย แม่งเคยเห็นคนลงคลิปไอ้สัตว์ร้อยแปดสิบแบบว่าแม่งวิ่งชิบหายอะนะครับ อันนี้แฟตมีอยู่ประมาณ สามสี่ คันนะครับ พวกนี้ก็จะเป็น เป็นเสื้อลมนะฮะ ตัวเสื้อลมอันนี้ซูซูกิอะไรวะ คล้ายๆ เอ ร้อยอะแต่ไม่ใช่ ไป กูจะเดินออกยังไงเนี่ย อันนี้ อาร์ เอ็กซ์ แซด นะครับ ทำไมคันมันดูใหญ่จังวะ หรือถังมันเล็ก นี่กูมาหาถังใช่ไหม นะครับ มาหาถังเราควรจะได้คลิปกลับไปสักหน่อยนะฮะ อันนี้เป็นอะไร เอ อาร์ เอ อาร์ Micro แปดสิบ นะครับ ตัวเล็ก ถือไม้เซลฟี่กูเมื่อยเหมือนกันแล้วเนี่ย ถือจนเมื่อยละ เออ นี่ท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นไมโครใช่ไหม ไมโครเหมือนกันเนาะ มันจะมีอันนี้อะไร ไมโครแมกนัมป่ะ หรือเป็น น่าจะแมกนัมใช่ไหม นี่ก็เป็นหม้อน้ำนะครับ น่าจะร้อยยี่สิบห้าเหรอ <laughs> คือมันมีหลายตัวมากนะครับ หน้ากากเล็ก หน้ากากใหญ่ มันจะคล้ายๆ อาร์ เอ็กซ์ แซด อะ ตรงไหนที่เรายังไม่ได้ไปดูวะ เออ นี่ไงท่านผู้ชม เอฟ เอส เอ็กซ์ อีกคันนะครับ คือแบบชื่อมันเรียกยากจนลิ้นแทบจะพันกันเลยนะฮะ มันก็คือเครื่อง เอ็น เอส อาร์ ดี ๆ เนี่ยฮะ ตัวสุดท้ายเป็นรถทัวริงที่ว่าขี่สบายนะครับ กูขอคล่อมหน่อยได้ไหมเนี่ย ดูดูแบบดูแบบเออ มันก็น่าจะน่าจะขี่สบายอะ แกนโช้คก็เล็กกว่า ที แซด นะครับ น่าจะเท่า N ตัวแรกได้เลยมั้ง แต่อันนี้ไม่รู้แล้วเขาตัดแกนโช้คหรือเปล่านะ แต่ดูเหมือนน่าจะตัดนะครับ เตี้ยอย่างงี้ น่าจะตัดมา ตัวนี้คือเป็นรถหนึ่งในรถที่หายากของ Honda นะครับ หายากแล้วก็มีน้อยคันมาก แต่ว่ามาอยู่ที่นี่ประมาณ สามสี่ คันละ อ๋อ นี่ เอ้ย ท่านผู้ชม อันนี้มันคันที่หนึ่งเลยใช่ไหม นี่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 คือผมไม่รู้นะมันนับจากตรงไหนนะครับท่านผู้ชมคันนี้คันที่หนึ่งเลยเว้ย คันที่หนึ่งนะครับ นี่ กูก็เพิ่งรู้ว่ามันนับจากข้างล่างเพราะส่วนมากเลขโครงมันมันจะนับจากข้างบนใช่ไหมบางคันมันอยู่ข้างบนใช่ไหมอย่างเอ่อ ข้างบนข้างบนข้างบน เนี่ยเห็นไหม เอ อาร์ ใช่ไหมครับ เอ อาร์ มันจะอยู่ข้างบน อันนี้นับจากข้างล่างนะผู้ชมคันนี้คันที่หนึ่งนะครับ โอ้โห ไม่ใช่หาง่ายๆคันที่หนึ่งมันมาอยู่ที่นี่นี่เองนะครับคือคันที่ผลิตมาคันแรกของประเทศไทยเลยใช่ไหม คันแรกเลยนะครับอู้ นี่กูตื่นเต้นกว่าเจอ วี อาร์ ตัวแรกนะเนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่นะครับไปอยู่เชียงใหม่มาหรือว่าอยู่นี่มาแล้วย้ายทะเบียนก็ไม่รู้นะฮะ โอ้ท่านผู้ชมตัวแรกนะครับตัวที่หายากมากๆนะฮะ และกูก็ร้อนมากด้วยตอนนี้ อันนี้ น่าจะทำพอสมควรอันนี้ผมว่าน่าจะทำขายแล้วรอลูกค้ามารับหรือเปล่า ตัวแรกท่านผู้ชมแบบตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกมันมีไม่กี่ตัวในประเทศไทยนะฮะเมื่อกี้กูก็ไปดูเลขโค้งกูก็ไปดูผิดมา เออเนี่ยดูไว้ดูให้ชื่นตานะฮะกูก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละตัวตัวแรกคันแรกเลยนะเนี่ย สภาพสวยมากครับน่าจะเก็บมาใหม่หรือว่า ถ้ามันเป็นสภาพนี้ตั้งแต่ออกมานี่ถือว่ารักษาดีมากนะครับ คือสวยอะ
Okay. Yeah.
อ่ะนี่เราวนมาจนเจอถังนี่อ่ะ ไอ้ถัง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  ไอ้ถังนี่ผุปะวะ ถังนี่ปะมานะครับรู้สึกจะปะมา ใช่ไหมวะ เออเนี่ยแม่งมีกาวนี่กูว่าปะมาแน่ๆมีถังตรงไหนอีกนะคือกูอยากดูข้างบนตรงนู้นมากเลยถังข้างบน <laughs> อยากไปรื้อดูตรงนู้นมากกูหยิบไม่ถึง มีแบบมาที่นี่นะครับมีอะไรน่าตื่นตาตื่นใจเยอะแยะไปหมดเลย มันมีถังอีกไหมวะ ผมว่าตรงนี้เขาก็ขายนะครับ เออแต่รู้สึกจะไม่เห็น L เลยใช่ไหม ผมอยากได้ชุดโอ้โหนี่ชุดสี เอฟ เอส เอ็กซ์ ใช่ไหม ทำไมที่นี่ทิ้งเกลื่อนเลย อันนี้กระจก ที แซด นะครับ ตับอะไรเนี่ย ตับอะไรอ่ะมันแปะมาเหรอแปะมิเนียมาเหรอ อันนี้รู้สึกจะเป็นอก ที แซด นะครับ อันนี้อะไรวะนี่คาบูเอ็นโปเทียมป่าวะเทียมหรือแท้ ต้องถอดข้างในดูนะฮะเทียมแท้ต้องถอดข้างใน เพื่อเราหลงหลงมาเจอถังนะครับ จะได้ถังกลับบ้านไหมนะ นี่ก็มีท่อนะครับรู้สึกจะเป็นท่อเดิมหมดเลยเนาะ มีแต่ของ เค อาร์ โซนนี้เป็นของ เค อาร์ หมดเลยปะ มีคาบู แซด เอ็ม ด้วยกองตรงนี้ โอ้โห คือเยอะมากนะท่านผู้ชม ก็จะคล้ายๆเชียงกงนะครับ ข้างบนที่ผมยังไม่ได้ไม่ได้โชว์ให้ดูนะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับข้างบนคือโอ้โห อะไรเนี่ย นี่อะไรอ่ะ คือเยอะเยอะมากนะครับ มีชุดสี ที แซด ในรุ่นรุ่น วี อาร์ ที แซด เราในค่อนข้างจะเยอะนะฮะ โหลไปเลยอ่ะ นะ ดูถังก่อน ดูถังก่อน พี่ท่านผู้ชมเรา เอาหาเสือกเป็นถัง เค อาร์ เป็นถัง เค อาร์ นะครับ โซนนี้คือ เค อาร์ หมดเลยใช่ไหม ผมก็ไม่รู้นะว่าราคาเท่าไหร่ แต่ว่าเราอยากได้ของก่อนอะ คือกลัวไปแล้วรั่วนะฮะ อันนี้รู้สึกจะเป็น วาย แปดสิบ ใช่ไหม เจอถัง ที แซด หนึ่งใบตรงนั้นครับ กูจะเข้าไปดูยังไงเนี่ย เออเนี่ยใกล้ๆก็มี ใกล้ๆก็มีกูเดินไปทำไมทั้งไกลอ่ะ ไอ้มันติดติดแม็กไปเฮ้ย ใบนี้ทรงเหมือนจะไม่สวยนะครับ อ๋อมีผุด้วย นี่นะครับมีมันมีตามดอยู่สองจุดตรงนี้นะครับ เอาไปก็รั่วนะฮะ อ๋อแม่งมีหลายจุดเลย เพราะว่าตรงนี้แม่งมีหลายจุดมาก อันนี้ ก็ อันนี้ฝานูนนะครับ เอาไปมันต้องเอาไปล้างอ่ะท่านผู้ชมฝาถังนะครับ มันต้องเอาไปล้างอ่ะ ใช้เวลาล้างอันนี้รู้สึกว่าจะจะไม่ผุนะครับ ตัวนี้จะไม่ผุไม่ปะ อะไรเนี่ยเขาเอาสายสิญจน์มัดไว้เหรอ อ่าคุณเพิ่งเห็นตรงนี้ โอ้ยแต่ละใบ พนักงานก็ไม่เดินมาเลยนะฮะอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ยามาฮ่าเหมือนกัน โอ้ใส่อันนี้คาบูตัวนี้ที่บ้านผมมีอยู่ลูกหนึ่งนะครับ คล้ายๆแบบนี้แหละเออหรือว่าแบบนี้เลยวะ น่าจะมีผมน่าจะมีคาบูตัวนี้เลยนะครับที่บ้านตอนนั้นกูขายอยู่แปดร้อยนะฮะ บอกแล้วกูลูกเนี่ยกูขายแปดร้อยแต่ว่ามันมีคนจะเอาแล้วแม่งก็ไม่เอาแม่งหายหัวไปเลยนะฮะ <coughs> กูก็เลยเก็บไว้ เนี่ยท่านผู้ชมคาบูตัวนี้เลยนะครับหน้าตาแบบนี้เลย ตัวนี้เลยนะฮะแบบนี้เลยอันนี้เป็นของตัวนี้เหรอของอะไรเนี่ยยามาฮ่าอะไรเนี่ย นะครับใครอยากมาดูก็มาดูได้นะครับร้านเก่งออโต้คาร์คือถ้ามึงปักหมุดมาใช่ไหม ปักหมุดมาเนี่ยหมุดมันจะพามึงอะ มันจะพาไปตรงนู้นนะครับมันจะพาเข้าทุ่งนาแต่ว่าร้านอยู่ซ้ายมือถ้ามาจากเส้นเอเชียนะผมมาจากเส้นเอเชียนะครับ มันไม่มีแล้วอะ <laughs> ถังไม่มีแล้ว เรามาดูถังไม่มีแล้วนะครับคืออันนี้อะไรที เอ็ม คือมันมีที่ผมอยากดูก็คือพวกตรงนี้อ่ะเนี่ยตรงเนี้ยทั้งนั้นเลยนะฮะเนี่ย แต่กูเข้าไปไม่ถึงไง พนักงานก็อยู่คือพนักงานอยู่ข้างหน้าหมดเลยนะครับรื้อรถอยู่ คือแบบถ้ากูเหยียบรถขึ้นไป <laughs> ก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคาใจเรามาดูไอ้สองคันนี้อีกทีว่าแม่คันที่เท่าไหร่ เอฟ เอส เอ็กซ์ คันที่อ่า อันนี้มันอะไร เอฟ เอส เอ็กซ์ อ่ะทำไมอันนี้นับจากข้างล่างไอ้คันนี้คันที่แปดร้อยนะครับ แปดร้อยสิบเอ็ดส่วนคันนี้คันที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ โอ้โห เห็นไหมท่านผู้ชมมันคือมันมีไม่ถึง มันน่าจะมีไม่ถึงหมื่นคันด้วยนะครับ ไม่เหมือน วี อาร์ ตัวแรก ตัวแรกผมคันที่พันกว่านะครับ เกือบเกือบเกือบคันที่สองพันอ่ะ แต่นี่ไม่มี วี อาร์ ตัวแรกแล้วก็รู้สึกจะไม่มี แอล เอส ด้วยนะฮะ กูว่าน่าจะมีคนมาเหมาไว้หมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเรียกพนักงานมาขอดูถังก่อนนะครับ คืออยากดูไอ้พวกตรงเนี้ย รู้จักนะครับ เคยไปทริปลพบุรีด้วยกัน
บอกว่าลุงไม่เคยทิ้งใคร
เอา <laughs> ก็ว่าเฮ้ยรถคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหน ใช่ป่ะไม่รู้
เนี่ยอันนี้อันนี้นี่ใส่แค่นี้ไว้พอดียังไง
อันนี้ป๋าแกอยู่ตลาดไทยนะครับ
รถนี้เลยสวยจะเปื้อนหมดแล้วเนี่ย
มันนั่งอะไรตรงนี้
อันนี้ท่านผู้ชมอันนี้เป็น ที แซด อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี อันนี้น่าจะเป็นตัวนอกเช่นกันนะครับ
เช็ดยางเช็ดยางกับเพื่อนดิพาเช็ดรถ
เออท่านผู้ชมนี่มีตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ด้วยนะครับ ทีแรกมองว่า ไอ แซด นะครับ
ยางก็ดำดิ
อะไรด้วยวะนะ ท่าทางจะน้ำมันนะครับ อ้าวปิดไม่ได้ไม่ปิดแล้ว มีเยอะแยะนะครับท่านผู้ชมรถ อันนี้มีตัวหายากนี่ก็มาอยู่นี่นะครับ อันนู้นก็อันนู้นก็อะไรหรอใช่ไหม จี แซด ร้อยยี่สิบห้าเหมือนกันป่ะ ตัวนั้นไม่น่าใช่ร้อยยี่สิบห้านะฮะ
แล้วก็นี่
โอ้ยท่านผู้ชมท่อท้องเบ้อเร่อเลย
แกะยากไหม เนี่ยจะให้ตัด
มาแล้วมาแล้วเราก็เดินเพ่นพ่านหน่อย มาเจอคนรู้จักด้วยนะฮะ อันนี้เอ่ออะไรสามร้อยเหรอ มันต้องดูฝั่งนี้ท่านผู้ชม มองไม่เห็นเอากล้องไปมองเท่ามันกี่ซีซีวะ ตัวนี้กล้องไม่จับอีก ตัวนี้เท่าไหร่ร้อยหกสิบหรอ ใช่ไหมร้อยหกสิบซีซีไหมผมมองไม่เห็น อันนี้น่าจะเป็นรถรถที่แบบว่าทำแล้วนะครับ กูเดินเป็นคนเกะกะเลย เดินไปเดินมาเกะกะเข้าไปเรื่อยเลยฮะ อืม อันนี้เป็นแบรนด์ท่ออะไรเนี่ย นะครับอันนี้คือแบบจัดสภาพไว้แล้วนะครับแจ่มๆทั้งนั้นเลย เจอถังตัวสุดท้ายเข้าไป สี่พันห้าร้อย ถังสุดท้าย สี่พันห้าร้อย นะครับเป็น ที แซด แบบนี้แหละตัวสุดท้ายเดี๋ยวผมว่ามันไม่มีอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปดูตลาดไทยนะครับ กูไม่รู้จะมีหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปลุ้นเอานะฮะที่นี่มันมีแหละแต่มันผุ มันผุแบบว่าพอมันผุใช่ไหมเอาไปมันก็ผุอีกนะฮะผุแล้วผุอีก โอ้ยท่านผู้ชมมีนี่ด้วยครับ มีตูดมดด้วยนะฮะตูดมดใส่ ที แซด อาร์ นะครับเป็นของแต่งยุค เก้าสิบ ตรงรุ่นของ ที แซด อาร์ เราเนี่ยแหละ วี อาร์ ก็ใส่ได้นะ จะใส่กับตัวตูดเป็ดนะครับ เออมีมีคือแบบมีมีเยอะมากนะครับหลากหลายกันเลย <laughs> คือคือคือเขาแนะนำให้มาไล่ห้องนี้นะฮะ มีแนะนำให้ไล่มาไล่ห้องนี้ด้วยโอ้นี่ท่านผู้ชมรู้จักไหมครับกระเบนไฟนะฮะเจ้าตัวนี้เป็นคือไอรายละเอียดตัวเนี้ยคือผมไม่รู้นะคือไม่รู้ไม่รู้แน่ชัดนะครับแต่มันเป็น pro arm ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะฮะคือ ไอตัวเนี้ยคือแม่งหายากมากหายากมากนะครับพอๆกับ เอส เอส เอ็กซ์ อะไรอะแบบแบบ เอฟ เอส เอ็กซ์ นะครับคล้ายๆเอ่อนี่ไม่รู้มันเป็นรถสัญชาติอะไรนะครับ ตัวนี้หายากนะครับมันได้เป็นสี่จังหวะใช่ไหม เป็นแบบรถอ่ารถรถโลกอนาคตนะฮะ เห็นไหมมันเป็น pro arm นะครับเป็น pro arm ทั้งหน้า แล้วข้างหลังก็เป็น pro arm นะครับ อันนี้ผมเห็นมีคอสโมอาร์อยู่ข้างในนู้นคันหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดู นี่คันท่านผู้ชมอะไร ซี เอ็กซ์ นี่คือรถรถอะไร คือรู้ว่ามันหายากนะครับไอ้นี่ก็น่าจะอีกคันหนึ่งเนี่ยมันเป็น pro arm เห็นไหมท่านผู้ชม เห็นไหมครับมันเป็น pro arm หน้าและข้างหลังก็เป็น arm เป็น arm pro เหมือนกันนะครับ ที่นี่มีแบบมีแต่ของหายากนะ แล้วเขาก็น่าจะขายด้วย เอ่อ ข้างในเป็นห้องน้ำนะฮะไม่มีอะไร ตัวนี้ตัวเนี้ยคือท่านผู้ชมคือตั้งแต่กูเกิดมากูไม่เคยเห็นมันวิ่งบนท้องถนนเลยนะครับไอตัวเนี้ย ไม่เคยเห็นมันวิ่งเลยนะฮะ มันเป็นรถยุคยุคเก้าสิบนี่แหละ นะครับ มานี่คือแบบเจอแต่ของหายากทั้งนั้นเลยนะฮะคือถ้ามึงมาแบบอยากมาชมมามาช็อปใช่ไหมคือมึงต้องเตรียมตังค์ในกระเป๋าตรงๆเลยนะฮะมึงต้องมาช่วงสิ้นเดือนอ่ะเออมึงจะมากลางเดือนไม่ได้นะครับ คือแบบของล่อตาล่อใจเยอะมากนะฮะ เหมือนมือหนึ่งออกศูนย์นะครับ ถ้าแสงมันสะท้อนก็จะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ถ้าแบบมึงมาดูตัวจริงก็ได้
มันยกไปวันเนี้ย
มาดูตัวจริงก็ได้นะผู้ชมเนี่ยคือเนี่ยเขาจะอยู่เส้นตรงเนี้ย
ก็มารถเก่งนะ
เอ่อจะเจอตึกฝั่งนู้นก่อน กูมาเนี่ยกูเลยร้านเขาไปนู่นนะฮะร้านเขาจะมีไอตัวมาสคอตตรงเนี้ย
มาทางเนี้ยว่าทางป่าว่าเนี่ย
ฮะ
หันมาว่าเนี่ย
อ้าวฝาว่าไง
อ้าวโอ้โห ไม่ทิ้งกันอยู่แล้วแค่กะก่อน
อะไร นี่ท่านผู้ชมคือเขาจะมีมาสคอตตัวนี้อยู่นะครับเนี่ยไอตัวเนี้ย หน้าร้านเขานะครับสังเกตไอตัวนี้ไว้แล้วกันผมมาคือผมเลยไปนู่นนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะไปต่อตลาดไทยแล้วคือที่นี่คือไม่มีถังให้ผมนะครับ นึกว่าจะมีนี่ก็มาไกลจากบ้านผมก็ประมาณไม่น่าถึงร้อยโลอ่ะ ประมาณแปดสิบเก้าสิบนะครับตีร้อยโลก็ได้ไม่น่าเกินนี้หรอก อันนี้แกมมานะครับ แกมมา เยอะแยะไปหมดนะฮะ อันนี้มี L L นี่รถพนักงานเปล่าวะ คือข้างในผมไปผมไปเจอ L สักคันนะครับเขาบอกไปหมดแล้ว L อันนี้ เอ็ม ที เอ็กซ์ นะครับ เป็นรถวิบาก แบบของเดิมๆเราไม่ค่อยจะเห็นมันแล้วเราจะเห็นแต่อะไรก็ไม่รู้นะเห็นแบบพวกใส่คาบูเอโอคาบูแดดใช่ไหมสเตอร์มันใหญ่มากนะ ลีโอ ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวผมไปต่อตลาดไทยดีกว่าครับ อันนี้ก็เจ้าของร้านใช่ไหมใช่พี่เก่งใช่ไหมครับพี่เก่งออโต้คาร์เนาะ
ครับ
อันนี้ร้านพี่อยู่ตรงไหนพอดีผมไปแล้วหลง
เอ่อตามแผนที่เอ่อ จี พี เอส เก่งออโต้คาร์แต่ว่าถึงก่อน
มันไปนู่นเลย
ถึงก่อนโลครึ่ง
ไปไปนู่นเลยครับ
อ่าถึงก่อนโลครึ่งหมายถึงว่าสมมุติว่า จี พี เอส จี พี เอส ไปพาไปใช่ไหมก่อนถึงเป้าหมายโลครึ่งคุณสังเกตเลยซ้ายมือ
ครับ อ๋อ อ่านะครับตามนั้นนะท่านผู้ชม
สังเกตเลยก่อนถึง จี พี เอส โลครึ่งเพราะว่าไม่รู้ว่าใครไปตั้งผิดที่ไป
ได้ฮะ <laughs> ใครไปตั้งไปผมก็ไปก็หลง <laughs> เลยมาโอ้นึกว่าไม่ไม่น่าใช่แล้วล่ะ
นี่วันเสาร์มาวะเนี่ยมางานวันเสาร์เนี่ย เนี่ยว่าดึงจะ
โอเคท่านผู้ชมที่นี่ไม่มีถังให้ผมนะครับคือมันมีมันผูกผมไม่อยากไปนะครับแล้วก็เจ้าของร้านเจ้าของร้านบริการดีมากท่านผู้ชมคือแบบไปกันเองชิบหายขนาดเขาไม่รู้จักกูนะกูก็รู้จักเขาแต่ว่าผมมีคนรู้จักมาด้วยครับบังบังเอิญเจอ นะครับคือบริการดีมากๆลองแวะมาท่านผู้ชมก็อย่างที่เขาบอกนะครับ location ก่อนถึงที่หมายหนึ่งกิโล เนี่ยมันจะมีไอ้มัดคอตตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยอยู่ข้างหน้าร้านนะครับสังเกตกันดู โอเคท่านผู้ชมคลิปนี้มีแล้วใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับ เราจะเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนบ๊ายบายจ้า